ขอเชิญทุกท่านไปร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา ของพระญาณสิทธาจารย์ หรือหลวงปู่สิม พุทธาจาโร วัดถ้ำผาปล่อง จังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันนะครับ วันนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่อง พระพุทธศาสนา เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
การฟังธรรมในธรรมวันนี้ จะได้สอนให้เราท่านทั้งหลาย นอกจากฟังธรรมแล้วก็หัดนั่งสมาธิ หัดนั่งสมาธินี่ง่าย คือว่าทุกๆคน จัดแจงที่นั่งของตน เปลี่ยนจากการประนมมือ และนั่งพับเพียบมาเป็นนั่ง ขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้มีเยี่ยงอย่างมาจากพระพุทธเจ้า ให้เราท่านทั้งหลายนั่งเดี๋ยวนี้แหละ ให้พยายามรวมจิตรวมใจของตนเข้ามาภายใน ว่าใจของเรามีอยู่ในตัวในกายในจิตนี้ อันความคิดต่างๆที่คิดไปภายนอกนั้น มันเป็นอารมณ์ของใจ เป็นกิเลสของใจ อย่าได้ส่งใจไป เวลานี้ให้ใจเรามาสงบระงับเย็นสบาย และวันนี้เวลานี้เราท่านทั้งหลายก็ได้ทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ได้มาทอด ผ้าป่าในถ้ำผาปล่อง นับว่าเป็นประวัติการ อยู่กรุงเทพมหานครไกลแสนไกลเมื่อศรัทธามีก็มาถึงได้ เมื่อเราทอด <coughs> ผ้าป่าทำบุญแล้ว บุญนั้นไปอยู่ที่ไหน บุญก็มาอยู่ที่ใจ ที่ใจของเราทุกคน คือจิตใจมันเย็นสบายใจบุญใจกุศลไม่ร้อน เรียกว่า เกิดความปีติยินดี ในการที่เราได้ทำบุญสุนทานเสร็จเรียบร้อยลงไป ก่อนที่จะได้ถวายทาน <coughs> ก็มี เมื่อวานนี้ก็มีอุปสรรคบ้าง รถไปสแลบลงข้างถนนอันนั้นก็แล้วมาแล้ว เวลานี้ใจของเราให้เต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาปสาทะความเชื่อความเลื่อมใส ในทางพุทธศาสนา ให้ใจเราสบายไม่ต้องเป็นคนวิตกวิจารณ์ให้มากไป ถ้าเรารวมเอาจิตใจของเราเข้ามาภายในจิตใจนี้แล้วก็จะสบายทุกคน โดยเฉพาะเวลานี้ไม่มีเหตุภัยใดๆบังเกิดมีขึ้น มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลคือจิตใจสบายกายวาจาจิตของเราก็สบายเวลานี้ จงตั้งใจให้อยู่ในท่าสงบในความสงบ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่านัตถิสันติปลังสุขขังความสุขเสมอด้วยความสงบไม่มี จิตใจของเราทุกคนนี่แหละถ้าพากันนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ทุกคืนแล้วก็นั่งภาวนา นั่งขัดสมาธิหัดกายให้มัน สบายในการนั่งสมาธิ หัดใจของเราให้สงบระงับทุกคืนทุกคืนไป เราทุกคนจะได้มีความสุขจิตสุขใจในชั่วชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนาแล้วอย่าให้เสียทีที่เราได้เกิดมาเป็นคน เมื่อเราได้เกิดมาแล้วโดยเฉพาะเราได้มานั่งสมาธิภาวนาในถ้ำผาปล่องนี้ ก็นับว่าเป็นมงคลคือถ้ำผาปล่องนี้ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเกิดมีในช่วงระยะที่เรามาเห็นนี่ ถ้ำผาปล่องนี้ตั้งมาตั้งแต่ตั้งฟ้าตั้งแผ่นดินเมื่อแผ่นดินมีเท่าไรถ้ำผาปล่องก็มีมาตั้งแต่โน้น ถ้ำผาปล่องนี้ผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาทั้งสี่พระองค์กับองค์ปัจจุบันแล้ว สมัยพระพุทธเจ้ากุกุสันโธมาตรัสรู้ในโลกพร้อมด้วยสาวก พุทธบริษัทถ้ำผาปล่องนี้ก็รับรองพระพุทธเจ้า องค์ที่หนึ่งนั้นองค์ที่สองมาตัดก็ผาผาปองนี้ก็รับรอง องค์ที่สามมาตรัส ก็ถ้ำผาปองก็มีมาก่อนแล้วก็รับรองทางนั้นแหละ จนองค์ปัจจุบันพระพุทธเจ้าของเราในเวลานี้แม้พระองค์จะดับขันธ์เข้าสู่นฤพานแล้วก็ตาม พระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังมีครบถ้วนทุกส่วนทุกประการ ให้ชื่อว่า ตู้พระไตรปิฎกนั้นก็คือว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าหลังจากพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ทรงตรัสเทศนา <coughs> สอนมนุษย์และเทวดาอยู่ในโลกเหล่านี้สี่สิบห้าปี ก็ดับขันเข้าสู่นฤพานเพราะว่าพระองค์แก่ชราแปดสิบปีบริบูรณ์แล้ว แต่พระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสไว้นี้ยังเหลืออยู่และจะไปถึงห้าพันปี นับจากวันพระพุทธเจ้านิพพานมาเวลานี้ก็เพิ่งได้ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีนี้เท่านั้น เราท่านทั้งหลายก็ได้เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ <coughs> ได้มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสอย่างแท้จริงแล้วก็ได้ทำบุญสุนทานโดยเฉพาะ เราได้ฟังธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนามาโดยลำดับ จนบัดนี้เราได้นั่งภาวนาหลับตานึกภาวนาพุทโธพุทโธในใจจนจิตใจของเราเย็นสบาย พุทโธ <coughs> พระพุทธเจ้านี้ สิ่งสำคัญที่สุดถ้าหากว่าพระพุทธเจ้านี้ ไม่มาตรัสรู้ในโลก พุทธศาสนาก็ไม่มี แต่ที่มีพุทธศาสนานี่มาจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีก่อนมาตรัสรู้และพระพุทธเจ้าแต่พระองค์หนึ่งพระองค์หนึ่งนั้น ก็บำเพ็ญบารมีมาต่างๆกันพระพุทธเจ้าของเรานี้ บำเพ็ญบารมีนับตั้งแต่ได้รัฐพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกรมา ว่าจะได้มาตรัสรู้ในโลก สี่อสงไขยแสนมหากัป จึงได้มาตรัสรู้ได้ไม่ใช่ของได้มาง่ายๆการที่เรานึกถึงพระพุทธเจ้าภาวนาพุทโธพุทโธในใจก็อย่าเข้าใจว่ามันยาก ถ้าใจสมัครใจเชื่อเลื่อมใสแล้วอะไรไม่ยากมันขึ้นอยู่กับใจ เมื่อจิตของเรามีศรัทธาปสาทะความเชื่อความเลื่อมใสแล้ว ไม่ว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ตาม วันคืนหนึ่งหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนที่เราจะหลับจะนอนหรือนอนตื่นขึ้น มีโอกาสเมื่อใดเวลาใดก็ให้พากันกราบพระไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็นั่งสมาธิภาวนาเหมือนกับเราท่านทั้งหลายสงบกายสงบวาจาสงบจิต โยในถ้ำผาปล่องนี่แหละ แม้จะภาวนาที่บ้านที่เรือนก็อย่าไปติว่าบ้านเรือนผู้คนมากรถลามากไม่สงบ อันนั้นเป็นธรรมดาคนเราอยู่ด้วยกันหลายคน ก็ย่อมเป็นธรรมดามีเสียงมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรส มีโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อะไรต่อมีอะไรมันก็ธรรมดาโลกจิตเราอย่าไปทุกข์ไปร้อน ถ้าให้มาอยู่คนเดียวในป่าก็กลัวเสือ อยู่ไม่ได้อีก ถ้าไปอยู่ในหมู่ในคณะมากก็ว่าเสียงอึกกระทึกคุกโคมไปมาทางไหนไม่สะดวก สิ่งเหล่านี้แหละคือว่าจิตไม่สงบไม่ตั้งมั่นภาวนาอยู่ในพุทโธก็มักจะไปติโน่นไปตินี่ ให้พากันมาเตือนเราเองติเราเองว่าเรามาเกิดในโลกก็ย่อมเป็นอย่างนี้นั่นแหละ เกิดมาแล้วความแก่ความชรามันก็เป็นไปเองความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นไปเอง ผลที่สุดถ้าเราไม่รีบเร่งภาวนาจริงๆความตายก็จะมาถึงเพราะว่าโลกเหล่านี้รูปนาม ชีวิตของคนเราอายุของคนเราที่เกิดมาในโลกนี้น้อยนิดเดียว ภายในร้อยปีก็ จะต้องแตกตายแล้ว ไม่มีใครเลยร้อยปีไปถ้าเลยร้อยปีไปก็ไม่พ้นจากความตายแล้วก็จะทำอะไรไม่ได้ด้วย เพราะโลกประขันมันแก่ชรา <coughs> แต่บัดนี้เราท่านทั้งหลายยังยืนเดินนั่งนอนไปมาได้อยู่เป็นโอกาสอันดีที่เราทุกคนจะต้องภาวนาทำใจของเราให้สงบระงับ ก่อนที่เราจะเข้าถึงพุทธศาสนาอย่างแท้จริงจะต้องทำใจของเราให้สงบตั้งมั่น เป็นสมถกรรมฐานจิตใจสงบตั้งมั่นอย่างแท้จริงจึงจะเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐาน คือการกำหนดรูปนามกายใจของเรานี้จนเห็นแจ้งว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา คำว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี้ไม่ใช่มันไม่มีมันมีอยู่ แต่ว่าใจของเราไม่ตั้งมั่นไม่เยือกเย็นสบายก็พิจารณาไม่ได้มองไม่เห็น เมื่อมันยังรู้ไม่ได้เอาไม่ได้ก็ให้ตั้งใจในบริกรรมภาวนา การบริกรรมภาวนานี้แม้องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย พระองค์ก็ภาวนาบริกรรมเหมือนกันแต่พระองค์กำหนดอนาปาลมหายใจเข้าออก พระองค์เอาลมหายใจนี่มัดจิตใจของพระองค์จนไม่ไปที่ไหน จิตใจจึงสงบระงับลงได้เมื่อจิตใจสงบระงับได้พระองค์ก็ภาวนาเจริญวิปัสสนาเพื่อให้เห็นแจ้ง ในกายในจิตในรูปในนามว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจริง เมื่อแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วพระองค์ก็ตัดละกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลง กิเลสความห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจารต่างๆนานาได้หมดเรียกว่าพระพุทธเจ้าละกิเลสพร้อมทางวาสนาได้เสร็จสิ้น ต่อมาจึงได้โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วก็ได้สำเร็จมรรคผลไปแล้ว พระองค์ก็ช่วยโปรดมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมตลอดมาจน พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง แผ่ไพศาลในสมัยนั้นมีผู้ภาวนาทำความเพียรละกิเลส เป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันตาเต็มไป ในพุทธศาสนา แต่ต่อมาภายหลังมนุษย์คนเราก็ย่อหย่อนความเพียรความหมั่นความขยันน้อยลงไป ก็เลยเข้าใจว่ามรรคผลนิพพานหมดไปสิ้นไปความจริงมรรคผลนิพพานมีอยู่ในพุทธศาสนา มีอยู่ที่กายวาจาจิตของเราทุกคนนี่แหละแต่ว่าเราไม่ลุกขึ้นภาวนาปฏิบัติบูชา มรรคผลนิพพานมันก็ไม่เกิดมีขึ้นมันมีอยู่นี่แหละแต่เราไม่ทำไม่ประกอบให้เกิดมีขึ้นมันก็ไม่เกิด เหมือนในผืนแผ่นดินเราอยู่อาศัยเป็นไร่เป็นนาก็ตาม ถ้าเราไม่ปลูกฝังไม่ทำไร่ทำนาผลก็ไม่เกิดขึ้นมาให้เราท่านทั้งหลาย ถ้าเราท่านทั้งหลายทำไร่ไถนาทำอะไรก็ตามให้มันเกิดขึ้นมันจึงเกิดมีขึ้นอาศัยคนเราทำการปฏิบัติบูชาภาวนาพุทโธในใจนี่ก็เหมือนกันอาศัยเราท่านทั้งหลายเป็นผู้ประกอบกระทำลำลึกขึ้นมาในใจของเราให้ได้ถ้าหลงลืมนึกอย่าง
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบ ขออานิสงส์ผลบุญจากการร่วมฟังธรรมในครั้งนี้ จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดไป ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ